ฮะ
ตั้ม
อย่างอีก
พากูไปแก้แค้นนะวะ
ไปแก้ไผอีก
มันน้ำมอง
มันน้ำมองอีกแล้ว
เออ
มึงก็บ่จบบ่สิ้นเนี่ยเพื่อน
บ่ได้บ่ได้ล็อก
ให้มันจบจบไปมันไปมันก็สู้เขาบ่ได้ดอก
บ่ได้ยังไง
โอ้ยบ้านเขาออกสิบอกไงมึงสิไปเข้าได้ซอยใดเขาสิเมียมันอยู่หม่องไหนมึงหูอยู่บ่
กูไปเบิ่งลาดล่ามาเบิ่งแล้วกูรู้กูรู้
เบิ่งมาเบิด
เขาซอกซอยไหน
มึงเอาจริงบ่เยอะนี่
มึงเบิ่ง มีแผนที่ ปาน้ำมอง
เออ
นี่ปาน้ำมอง
เออ
มันสิมีหลายหมู่มึงเข่าหมู่สองก่อน มึงโผล่หมู่สองก่อนนะแต่มึงอย่ามาเข่าสามนะ
เป็นหยัง
ถ้าเข่าหมู่สามแถวนี้แมงแรงคือพื้นที่สีแดง ให้มึงวนอ้อมกัน
มึงสู่คนไผบอกมึงสู่ในที่ต่ำอยู่นี่มึงต้องมาหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกมึงต้องสู่ในที่สูง
มึงต้องเข่าก่อน
มึงเสียเปรียบ
กูก็เสียเปรียบ
มึงเสียเปรียบมึงเชื่อกู
แต่ถ้าเกิดมันแลนเข้ามาล่ะ
พื้นที่สีแดงมันคือพื้นที่อันตรายถูกบ่
อ่า
พื้นที่ที่อันตรายคือเขากันไว้มึงยิ่ง